อันยอง
อันนี้ควรติดไปตรงไหนดีอ่ะ
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่
winwa's vlog
อันยองวันนี้นะคะเป็นวันลอยกระทงประจำปีของโรงเรียน แล้ววันนี้เราก็จะไปทำกระทงกัน เพราะวันนี้มีประกวดทำกระทง
ตอนนี้นะคะเราก็รอเวลาทำกระทงนะคะ เพราะตอนนี้ เพื่อนกำลังไปตัดใบตองอยู่
แล้วตอนนี้เรากำลังไปไหน
ถ่ายรูป เพราะว่าเดี๋ยวจะยมและเดี๋ยวจะไม่เป็นแบบนี้
เพราะว่าเดี๋ยวพอตอนทำกระทงใช่ไหม เราจะไม่มีเวลาว่างมาถ่ายรูปแล้วก็มาสวยๆเลย เราก็เลยจะไปทำก่อน
ใช่ ทุกคนจะหัวกระเซิงแล้วก็ปากซีด ปากซีดไม่พอเมคอัพก็จะหลุดแล้วหน้าก็จะยมหยือ
วินวาว้า
ก็การแต่งอะไรก็ไม่รู้ฟันดำ
you know ปะปิก
ปาปริก พี่เนย
อ่าเดี๋ยวอุ๊ยสวัสดีค่ะ
พี่เนยแต่งน่ารักมาก อันนี้กระทงของห้องเรานะคะ อาชีพแกะกลีบดอกบัวนะคะ ดู เมย์ทำ ส่วนฉันทำไม่เป็น แต่เดี๋ยวให้เมย์สอน ตรวจ QC กลีบดอกบัวทั้งหมดนะคะ เรากำลัง คัดไซส์
นี่กูทำอย่างนี้เลย
พับดอกบัว นี่คือแบบ นี่คือแบบ นี่คือของฉันเอง
แต่หันไปให้มา อยากเจอกาก้าว่ะ
อยากแซวมันอ่ะ อยากให้มันเต้นให้ดู
กาก้าไหน
กาก้าที่เต้นท่าไก่
บอก มันบอกว่าไก่เจ็บปีก
เออ เย้
อ๋ออันยองเซโย
เข้ากล้องมา เข้ากล้องมา
ใส่ชุดไทยหน้าเหมือนวอนยอง
โอ้ยบ้า
ไม่แต่ไม่รู้จักนะ ไม่รู้จักวอนยอง
อ๋อโอเค
โอ้โหรู้แล้ว ยากไหวสัตว์
เก่งปะล่ะ
เราเรียนกันเถอะแข่งกันได้
เรียนอะไรฉันไม่เคยเรียน เพราะว่าเก่ง ทุกคนดู ฉันพับคนเดียวฉันพับเยอะมากแล้วฉันพับสวยมาก
อ้าวพูดมาได้ไง ไม่เห็นสวยเลย
ฉันพับสวยมากดู
ไม่เห็นสวยเลย อ่ะ ยกตัวอย่าง
ดูสิ โอ๊ย ฉันพับสวยมาก
นี่ มันเหมือนกันตรงไหนอ่ะ มันเหมือนกันตรงไหนอ่ะอันนี้มา
ตอนนี้นะคะเราได้อันนี้มาแล้ว อะไรแม่
หยวกกล้วย
เรียกว่าหยวกกล้วย
ต้นกล้วย
แล้วก็มีใบตอง ตอนนี้กำลังเอาใบตองไปแม็กกับหยวกกล้วย ตอนนี้เราเปลี่ยนอาชีพแล้วค่ะทุกคน เรามาฉีกใบตอง
งานไอ้ธงกระทงนี้ทำให้ผอนะคะ
เอาไม่ทำใหม่นะเกียรทำแล้วอ่ะตอนนี้เล่นก่อน
จ้าดา ใช่อย่างนี้ใช่ปะ
บัตรเลย
เฮ้ย เป็นภาษาไทยอ่ะ
พอละพอละ
โอ๊ยออกไม่ได้ออกไม่ได้โอ๊ยออกไม่ได้ เอามาถือ
ไอ้แบงมาอีกแล้ว
นะ ทำไมไม่ตื่นเต้นเลย
โอ้ย
ก็เคยเล่นแล้ว ฉันเจอน้องรหัสฉัน แบบหนึ่งกลางก่อน น้องรหัส ถือ ดูนะ
เฮ้ย
โอ้เห็นปะล่ะ Amazing นี่นะคะ ช่างทำไม้ไผ่ อันนี้เรียกไม้ไผ่ไหม
ไม่ไปอะไรกล้วย
ไม่ใช่ อันนี้คือกล้วย ช่างทำกล้วย ก็คืออันนี้ ใช่ปะล่ะ แบบนึงนี่คืออันใหม่
นี่ ตัวลูกหมา
โอ้โหเท่
เหมือน
ตอนนี้เรากำลังไปกินข้าวกัน
เพราะว่าเสร็จไปประมาณเกือบ
ครึ่งหนึ่งเสร็จครึ่งหนึ่งไหม
50 แล้วแหละ
ใช่ประมาณ
ประมาณ 51เกินครึ่ง
โอเค เราก็เลยมากินข้าวก่อนเพราะว่าตอนนี้เป็นเวลาพักแล้วนะคะแล้วเดี๋ยวเราค่อยกลับไปทำต่อ ตอนนี้มีหน้าที่ถืออันนี้ เราก็จะเอามาแม็ก เอามาแม็กแบบนี้
มีอะไรชื่อห้องห้าแต่เป็นไม่มีชื่อพวกนี้
เห็นหรือเปล่าเมื่อกี้ไม่รู้
คุยกับกล้อง
ใช่ แล้วฉันก็ ซึ่ง ดูฉันทำเอง ดูฉันทำเอง ดูสิ
เก่งมาก
โอ้สวย
สวยมาก ไม่มีนอนมา
แต่มามองหน้าไม่ค่อยจริงใจ เขามามองหน่อยเก่งเก่งมากเก่งอยู่แบบนี้ อันนี้ถ้าไม่เห็นแกข้างในคือเล่นได้ ตอนนี้นะคะทุกคนกำลังจริงจัง ตรงนู้นตรงนั้น แล้วก็ข้างหลังเรา ทุกคนกำลังจริงจังแต่ว่า ฉันอยู่เฉยๆเพราะว่าฉันทำอะไรไม่เป็น แค่ไม่ทำของพังก็โอเค เดี๋ยวจะพาเฮ้ยแป๊บนึง ภูมิใจนำเสนอดูนะ กลีบดอกบัวตอนแรกจะเป็นสีนี้ แต่ว่าพอมองเห็นไหมเป็นสีนี้ใช่ไหมแต่ว่าพอใช้เล่นไปนานๆอ่ะมันกลายเป็นสีนี้ เห็นความแตกต่างหรือไม่ 8 โมงเที่ยง 46ดูนะ เดี๋ยวจะให้ดูความแตกต่าง โอ้ยหยิบไม่ได้ แต่เราพาทุกคนไปดูเพื่อน เพื่อนทำกระทง ดูเพื่อนทำกระทง
ไวๆแก อีก2 ชั่วโมง
โอ๊ยไม่เห็นนิ้ว เรามีอะไรทำแล้วเราจะมานั่งพับกลีบดอกบัวอ่ะ
พับเข้าพับครบแล้วก็ซ่อน
อ๋อ จ้าดา ดูของฉันสิ
สวยมากเก่งมาก
ใช่ไหมล่ะแต่ว่าของเมย์สวยมากของเมย์เป็นสีชมพูของเราเป็นสีขาวดอกไม้ไหว้พระ ยายบัวเหมือนยายแมงมุมเลย
แต่ขายยายใหม่ปะ
ยายใหม่ที่เป็นเพื่อนไป
เป็นเพื่อนเราด้วย
ดู ดอกที่สองโอ้ยเสียงแมนจังอะดอกที่สอง เมื่อกี้เสียงแมนมากโอ้ my god แล้วก็หักใช่ไหม ดูนะเมื่อกี้ไม่หักให้ดู
ระวังยางนะลูก
ข้างในมันจะมี ไม่หักยังไงอะอ๋อได้ละ เฮ้ยในกล้องมองไม่เห็นในกล้องโฟกัสแต่หน้าฉันอะ มันสวยขึ้นแล้ว
นะคะ
แอมพลอยมาเยี่ยมค่ะทุกคน
ใช่วินวาน่ารักมากเวลาจะถ่ายรูปกับวินวา
แอมพลอยถ้าถ่ายฝั่งนี้เราจะขาวกัน
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
สู้ๆค่ะ
พี่ฟิล์มโชว์ดอกบัว
ดอกบัวแบบใด สวยไหมคะ
สวยค่ะพับโดยพี่ฟิล์ม ตอนนี้นะคะ
ไอ้บูมไง
กระทงของเราใกล้เป็นรูปเป็นร่างแล้ว
แกนด้วยวินวา
ตอนนี้
เนี่ยมันมีแกน
ดูนะ อันเนี้ยคือข้างในของอะไร เรียกอะไร
ต้นกล้วยการกล้วย
การก้อยใช่ปะเหมือนฟิวเจอร์บอร์ดเลยอะ
อันนั้นน่ะอันนั้นคือข้างในของ ชบาแก้ว
ดูนะคืออันนี้เราติดใบข้างนอกแล้วใช่ไหมแล้วเดี๋ยวตรงกลางก็จะวางอันนี้ลงไปหลายๆอันซึ่งเป็นอันที่ฉันพับด้วย แล้วก็วางอันนี้ด้วย แล้วก็วางอันนี้ด้วย
อันนี้ลง
นิ้ว
แล้วก็คนมาป่วน
อะไร
คนมาป่วนสองคน
เฮ้ยได้ออกช่อง winwa Channel อุ้ย ดีใจว่ะ
winwa vlog ไม่ใช่ winwa Channel
อ๋อ
อย่าพูดผิดเขิน
พี่วินวาเอามาดูหน่อยดิ
ไม่ให้
เอามาดูก่อน
ทุกคนปอมันจะขโมยอีนี่ของฉัน
ขโมยอะไรไม่เคยขโมย
จะเอากลับไปให้พวกคุณเล่น เนี่ยค่ะ กระทงของแต่ละห้อง เดี๋ยวเราจะลอยกันตอนเย็นเดี๋ยวเราไปดูตอนลอยกัน
99 98
100 100
เขากำลังนับคะแนน
100ขอรอ
จัดลำดับ
ม.4
กระทงว่า1 2 3ที่1ที่2ใช่ไหม
93 88 98 95 92 85 95
หนูเองที่ได้ที่หนึ่ง ประกวดนางนพมาศได้ที่หนึ่ง
อะไร ครูหนูไม่ได้เป็นนางนพมาศหนู
ตอนนี้นะคะงานจบแล้วทุกคน บ๊ายบาย ไป ไม่ไว้ จะได้ดูคลิปต่อไปตอนเรามีฟิลทำ บ๊ายบาย